สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันครู โสพิศ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำมะกรูดโซดาทานนะคะ น้ำมะกรูดโซดาก็มีเพียง มะกรูด น้ำโซดา เกลือ และน้ำผึ้งเท่านั้น พร้อมน้ำแข็งค่ะ ทีนี้เรามาดูคุณประโยชน์ของมะกรูด นะคะ มะกรูดเนี่ยเคยทำคลิปไปในเรื่องของการช่วย แก้คันศีรษะนะคะ พอมาในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำมะกรูดทาน เพราะน้ำมะกรูดนั้นจะช่วยในเรื่องของการ ล้างมันในเส้นเลือด นะคะ แล้วขณะนี้เป็นที่นิยมของคนที่ มีลูกยาก นะคะ ทานน้ำมะกรูดไปล้างมดลูกก่อนไข่ตก นะคะ เขาทำได้ผลนะคะเพื่อน แล้วก็มีคนเปิด ทำน้ำมะกรูดสดขายส่ง ทางออนไลน์ ขายดิบขายดีนะคะ เพราะคนสนใจกันเยอะ ทีนี้เรามาดูกรรมวิธีกันว่าเราจะ ทำน้ำมะกรูด อย่างไรนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อน ดูนะคะ เพื่อนๆคะ เราก็จะใช้วิธีการปอกเปลือก นะคะ ก่อนที่เราจะฝานบีบนะคะ เราจะปอกเปลือกแบบนี้ค่ะ ปอกได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็แบ่งครึ่ง นะคะ แบ่งครึ่งได้เสร็จแล้วเราก็จะบีบค่ะ นะแบบ บีบน้ำแบบนี้เลยเพื่อน เราเราจะทำ ทานครั้งต่อครั้งนะคะ จะไม่คั้นน้ำแช่ตู้เย็นนะเพื่อน เพราะแก้วหนึ่งเราจะใช้ประมาณลูกกว่า แก้วขนาดนี้นะเพื่อน เราจะใส่ประมาณ สามช้อน สี่ช้อนที่ชอบ อันนี้เราใส่ไปห้าช้อนนะคะ สิ่งที่เราจะต้องไปละลายก่อนก็คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบหวานชอบเปรี้ยวได้เกลือค่ะเพื่อน น้ำผึ้งเกลือละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมโซดา แล้วเราจะเอาน้ำแข็งเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน น้ำมะกรูดโซดาของเรา นะคะ หน้าตาน่าทานมากค่ะเพื่อน คล้ายน้ำมะนาว นะคะ เหมือนกันเลย แต่น้ำมะกรูด สีจะออก เขียวๆอ่อนๆเหลืองๆนะคะเพื่อน แต่น้ำมะนาวเขาจะขาว นะคะ เพื่อนๆ น้ำมะกรูดเป็นน้ำเพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่ง เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ช่วงนี้มะกรูดราคาไม่แพงค่ะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับน้ำสุขภาพผลไม้อื่นของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ